อิตาโดริยูจินี่มันพระเอกหรือตัวประกอบกันแน่ กับบทบาทที่จืดจางของเขานะครับคล้ายๆกับพระเอกหัวส้มของการ์ตูนเรื่องหนึ่งและยูจินั้นนับได้ว่านะครับเป็นตัวละครที่กากหรือเปล่าคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดเต็มเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมันมีที่มาจากคลิปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับที่ผมได้เฉลยไปแหละครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงของสุคุนะนะครับว่าคืออะไรกันแน่นะครับถึงสร้างพันธสัญญาที่ผูกมัดกับยูจินะครับซึ่งในคลิปนั้นผมก็ได้เฉลยไปนะครับซึ่งหลายคนนั้นก็คงจะได้ดูกันไปแล้วเนาะซึ่งก็มีหลายคนนะครับแซวมาเยอะมากเลยนะครับว่ายูจิเนี่ยมันใช่พระเอกของเรื่องจริงเหรอตอนนี้เนี่ยได้กลายเป็นตัวประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันคล้ายกับพระเอกหัวส้มเนี่ยในเรื่องบีทเลยนะครับที่เป็นพระเอกแต่บทบาทนั้นแทบไม่มีเลยนะครับสรุปแล้วยูจิเนี่ยเก่งหรือว่ากากกันแน่อ่ะคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันแบบเต็มๆเลยนะครับว่ายูจิของเรานะเนี่ยมันเป็นพระเอกจริงหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ยูจินั้นนะครับนะว่าเก่งนะว่ากากหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจัดเต็มให้แน่นอน แต่เหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วย จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำการ์ตูนใหม่ๆนะครับอย่างมหาเวทผนึกมารให้ทุกคนได้รับชมกันบ้าง ก็แน่นอนนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปนี้นะครับมันก็ต้อง spoil เนื้อหามังงะอยู่แล้วนะเพราะว่าอนิเมะนั้นในเรื่องเนี่ยก็ยังไปไม่ถึงไหนเลย ก็สำหรับอิตาโดริยูจินั้นนะครับก็เป็นพระเอกของเรื่องมหาเวทผนึกมารอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับถึงแม้นะครับว่าบทบาทของเฮียแกนั้นจะหายไปนะครับหรือว่าความสามารถนั้นมันดูไม่พระเอกเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ตามหลักฐานนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับยูจินี่แหละก็คือพระเอกของเรื่องนะครับเพียงแค่ว่าเป็นพระเอกของเรื่องที่บทน้อยนะครับแล้วอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นละกันนะครับเทียบเท่ากับอาจารย์ของเขานะครับอย่างอาจารย์โกโจ ซาโตรุสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยนะครับว่ายุคสมัยนะครับของการ์ตูนเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเมื่อเทียบเท่ากับสมัยก่อนนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยหลักๆเลยเราจะเห็นว่าพระเอกนั้นมันก็เริ่มมานะครับจากกากๆไม่มีอะไรจนในท้ายที่สุดนะครับก็กลายเป็นตัวเทพตัวตึงนะครับของเรื่องแต่ในยุคสมัยนี้มันแทบจะแตกต่างกันไปแล้วด้วยความที่ว่าสื่อโซเชียลนั้นนะครับมันหาง่ายเสียเหลือเกินนะครับและสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นการบ่งบอกแล้วกันว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนไปนะครับคือเราจะเห็นได้ว่านะครับอย่าง TikTok อย่างเงี้ย TikTok นั้นนะครับก็คือคนเนี่ยดูหรือว่าใช้เนี่ยเยอะมากๆเลยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าคลิปใน TikTok นั้นส่วนใหญ่จะมีความสั้นเอาเร็วๆใช่ไหมปัดไปปัดมานะครับนี่แหละมันเป็นพฤติกรรมนะครับของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนี้ จึงทำให้ไม่แปลกใจเลยนะครับการ์ตูนเรื่องไหนจะดังหรือจะดีเนี่ยอย่างแรก ๆเลยนะครับการ์ตูนเรื่องนั้นจะต้องดำเนินเนื้อเรื่องให้มันแบบโคตรโคตรไวมากๆเลยอีกทั้งนะครับปัจจัยที่พระเอกนั้นต้องเก่งต้องเทพให้เร็วนั้นก็เป็นปัจจัยหลักที่สำคัญด้วยนะครับจึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าในยุคสมัยใหม่นี้จะมีเทรนด์แบบนี้เข้ามาเยอะแยะมากมาย ซึ่งมหาเวทผนึกมารนะครับโอเคแหละว่าเนื้อเรื่องเริ่มต้นนั้นพระเอกของเรื่องนะครับจะไม่มีวิชาคุณไสยนะครับมีเพียงแค่ร่างกายนะครับที่มันเหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเท่านั้นเอง และเขานั้นนะครับก็เหมือนเป็นแบบว่าภาชนะพิเศษและการที่สามารถนะครับกินนิ้วของสุคุนะได้ เลยจะมีความเทพละกันนะครับของสุคุนะมาช่วยเหลือตนเองในบางครั้งบางคราวซึ่งแน่นอนนะครับเนื้อหาปูมาเนี่ยพระเอกมันก็ดูเทพเลยนะเป็นภาชนะของสุคุนะนะครับแต่ไปไปมามาแล้วรัศมีของยูจินั้นนะครับก็ถูกกลบลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเขาเองนะครับหรือแม้กระทั่งอาจารย์โกโจนะครับที่ดูจะโดดเด่นนะครับยิ่งกว่าทางด้านยูจิซะอีกซึ่งเนื้อหาของมังงะของมหาเวทผนึกมารในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับเนื้อเรื่องของพระเอกของเรื่องอย่างอิตาโดริยูจินั้นนะครับก็คือหายเงียบจ่อยไปเลยนะครับและไม่รู้ด้วยนะว่าอนาคตนั้นจะกลับมามีบทบาทอีกหรือเปล่านะครับเพราะในตอนนี้ก็อยู่ช่วงท้ายๆนะครับของเรื่องแล้วซึ่งเอาจริงๆมันก็โอกาสยากเหมือนกันนะว่านะครับบทในช่วงท้ายเนี่ยยูจิจะมายังไงนะครับเพราะสเกลพลังในตอนนี้เนี่ยมันสเกลพลังระดับนะครับอาจารย์โกโจที่ปะทะกับสุคุนะใช่ไหมซึ่งมันเป็นสเกลพลังระดับเหนือโลกมากๆอาจารย์โกโจนะครับที่ขึ้นชื่อได้ว่านะครับเป็นไสย์เวทย์นะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ต้องปะทะนะครับกับราชาคำสาปอย่างสุคุนะนะครับตามหลักตามเกณฑ์แล้วยูจิเองจะมาแทรกยังไงเนี่ยในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับผลที่แล้วก็มาสู้ใช่ไหมกับสุคุนะนะครับก็แทบจะไม่รอดเลยด้วยซ้ำส่วนประเด็นเรื่องที่ว่านะครับยูจิเนี่ยถือว่ากากไหมในเรื่องมหาเวทผนึกมารนะครับถ้าโดยส่วนตัวผมนะผมไม่ให้ยูจินะครับเป็นตัวละครที่มันกากละกันในเรื่องมหาเวทผนึกมารเป็นเพราะว่านะครับถ้าเราลองนับไทม์ไลน์ดูดีๆแล้วนะครับยูจินั้นเพิ่งมาเป็นนักเรียนนะครับโรงเรียนไสย์เวทย์ได้ประมาณนะครับไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำคือหลายคนอาจจะมองว่ายูจิเนี่ยเป็นนักเรียนมานานแล้วนะครับแบบว่าต่อสู้มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่านะครับการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารนั้นเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะครับที่โอ้โหนะครับนักไสย์เวทย์เนี่ยแม่งต้องปัดเป่านะครับปัดเป่าแล้วปัดเป่าอีกนะครับเพราะมันมีวิญญาณคำสาปนะครับหรืออะไรต่างๆมากมายเลยจึงเกิดเป็น arc ที่มันบ่อยมากๆหรือว่าเป็นอีเวนต์อะไรกันนะถ้าให้เรียกง่ายๆนะครับมีอีเวนต์ในการต่อสู้ที่มันบ่อยมากๆจนทำให้หลายคนนั้นอาจจะลืมนึกไปแหละครับว่าไออีเวนต์มันบ่อยก็จริงนะแต่นับเป็นเดือนนับเป็นปีแล้วนะครับระยะเวลาเนี่ยไม่ถึงปีนะครับ 5-6 เดือนเลยด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นระยะเวลานะครับที่มันน้อยมากๆเลยสำหรับคนคนนึงที่แบบว่าเริ่มจากศูนย์เลยนะครับเพราะอย่าลืมว่ายูจิเข้ามานะครับไม่ได้รู้เลยนะครับว่าใช้ไสย์เวทย์ใช้อะไรยังไงเขานั้นต้องค่อยๆฝึกค่อยๆทำนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วยูจิก็ถือว่ามีพรสวรรค์สูงเป็นเพราะว่านะครับก็สามารถนะครับใช้นะครับวิชาคุณไสยได้ในระดับหนึ่งและอยู่ในระดับที่มันไม่กากเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือในระดับเนี่ยที่มันเหนือกว่าคนอื่นในเรื่องหลายๆคนเลยด้วยคืออย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องอย่าเอาไปเทียบมาตรฐานละกันนะครับคือมาตรฐานในเรื่องอย่างโกโจเนี่ยมันมาตรฐานหลุดโลกไปแล้วหรือสุคุนะนะครับก็เป็นหนึ่งมาตรฐานที่มันหลุดโลกมันเลยทำให้นะครับเมื่อไปเทียบแบบนั้นโอ้โหยูจิเนี่ยก็แย่นะในการต่อสู้แต่ผมก็เข้าใจได้นะก็ในเมื่อนะครับยูจิเป็นพระเอกของเรื่องตามหลักหลายๆเรื่องแล้วพระเอกเนี่ยมันควรจะเก่งระดับ top ๆนะครับหรือเอาง่ายๆนะครับเก่งที่สุดในโลกเลยนะครับแต่นะครับการดำเนินเนื้อเรื่องในเรื่องมหาเวทผนึกมารมันไม่เป็นอย่างนั้นไงนะครับเพราะว่าในมหาเวทผนึกมารนั้นก็ดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องนั้นนะครับจะมุ่งเน้นละกันนะครับเกี่ยวกับการนะครับจัดการสุคุนะเป็นหลักนะครับเพราะว่าต้นเรื่องนะครับจนถึงท้ายเรื่องมันก็มีเรื่องราวตรงนี้มาโดยตลอดใช่ไหมว่าต้องการปัดเป่านะครับหรือว่าต้องการให้สุคุนะนั้นหมดไปจึงทำให้คนที่จัดการสุคุนะนั้นนะครับในท้ายที่สุดแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอาจารย์โกโจมากกว่า ส่วนทางด้านของยูจินั้นจริงๆก็ไม่ได้กากเลยนะเป็นเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับสามารถกินนะครับนิ้วของสุคุนะได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับทั้งที่ปกติแล้วนะครับในเรื่องเนี่ยคนคนหนึ่งนะครับจะกินนิ้วเนี่ยของสุคุนะไป1นิ้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยร่างกายแตกซ่านแน่นอนไม่สามารถรับนะครับสาบระดับพิเศษอย่างสุคุนะไหวแน่ๆนะครับคือถ้าคนปกตินั้นก็ไม่รอดซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นการบ่งบอกชัดเจนแหละครับว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับทางด้านของยูจินั้นนะครับก็เป็นคนที่มันพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาซึ่งที่มาความพิเศษของยูจินั้นนะครับถ้าให้ผมพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับก็ถูกสร้างมาเพื่อเป็นสิ่งนี้นี่แหละแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็เป็นความโหดของยูจิเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปอธิบายให้มันเยอะกว่านี้นะเกี่ยวกับที่มาของยูจิว่าความแข็งแกร่งนั้นมาจากไหนนะครับแต่นะครับถ้าให้พูดถึงว่าอิตาโดริยูจินั้นในฐานะพระเอกของเรื่องจืดจางไหมอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับก็ถือว่าจืดจางแล้วกันเมื่อเทียบกับหลายๆเรื่องนะครับเพราะดูเหมือนว่าบทเด่นๆนั้นจะไปอยู่ที่อาจารย์โกโจมากกว่าแต่ถ้าพูดถึงความเก่งความแกร่งแล้วระดับกากเลยไม่แบบกากกากกากเลยอันนั้นก็ไม่ได้กากนะถือว่าระดับที่เก่งเลยแต่ถ้าจะพูดนะครับระดับหลุดโลกนะครับถึงขนาดโกโจหรือสุคุนะไหมอันนี้ก็ต้องยอมรับในวันที่อัดคลิปอยู่นะก็ไม่ถึงนะครับเพราะผมไม่รู้นะว่าอนาคตนะครับทางด้านของยูจินั้นอาจจะระเบิดพลังคอสโมอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงเหมือนดราก้อนบอลมีการระเบิดเป็นซูเปอร์ไซย่าใช่ไหมแต่นะครับถ้าดูจากในตอนนี้ละกันนะครับแนวทางของมหาเวทผนึกมารนะครับผมว่าก็ยากนะว่ายูจิพี่แกนะครับจะมาสู้ยังไงนะครับจะระเบิดพลังยังไงในท้ายที่สุดแล้วนะครับอ่ะก็ดูเพื่อความสนุกความมันแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้มาต่อว่านะถ้าใครมาบอกว่ายูจิกากก็นานาจิตตังนะครับคลิปนี้ถ้ามาพูดคุยนะครับเพราะว่ามีคนแซวยูจิเยอะนะครับว่าไอ้นี่เนี่ยมันตัวประกอบนี่ว่าไม่ใช่พระเอกซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแซวนะครับตัวนี้มันน่าแซวนะแต่ก็โอเคก็นานาจิตตังนะครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วแต่ความคิดเห็นของบุคคลนะครับดูการ์ตูนเพื่อความสนุกความมันนะครับเป็นลำดับแรกนะครับคุณจะดูสนุกมากๆเลยเหมือนผมเนี่ยเป็นคนที่ดูการ์ตูนเน้นสนุกไว้ก่อนนะครับอย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับแต่ก็คอมเมนต์มาละกันคิดยังไงบ้างนะครับคิดว่ายูจินั้นกากหรือเปล่านะครับและยูจินั้นนะครับสรุปเป็นพระเอกหรือตัวประกอบอ่ะก็คอมเมนต์มาใส่กันมาเยอะๆเลยอยากจะรู้นะครับแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็อย่าลืมนะอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารประวัติตัวละครหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือไขข้อสงสัยก็ได้นะครับตอนใหม่ๆเดี๋ยวทำให้หมดเลยช่วงนี้นะครับก็จะลงให้แบบรัวๆสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ